สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับผม ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ้านสายโทหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โห เจ้ายักษ์ใหญ่สามใบปัดก็จอดอยู่นี่ครับ ส่วนมาเจอน้องนนท์ครับ นนท์ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ออกล่องกับเขาเลย แกะออกแล้วใช่ไหม ไอ้แผ่นสแตนเลส <laughs> บอกแล้วว่าอย่าใส่ อย่าใส่ <laughs> นี่ครับ เพราะสุดท้ายมัน เพราะมันจะโดนดันตูดเนาะ โดนอะไรเยอะแยะไปหมด จานชูกับเหลาน้อยกลับบ้านครับ น้องนนท์บอกกลับบ้าน นนท์ไม่กลับครับ เพราะว่าแฟนอยู่แถวนี้ นี่ วันนี้ไปไหน อาจะพาไปไหนวันนี้
น่าจะล้างรถ
ล้างรถ เอามอไซค์มาเหรอ
ครับ
อ๋อ เอารถดำจอดไว้นี่ก็เลยเอามอไซค์มาเลย ดีอะ จะได้ขี่ไปนู่นไปนี่อะเนาะ นี่ครับ ก็อยู่กันครบทุกคัน เดี๋ยวรถแมคโครน่าจะอยู่หลังบ้านหมดใช่ไหม
มาเมื่อวาน คืน
แล้วเจ้าซุปเปอร์เกตก็อยู่นู่นครับ ไปรับตัวน้องใหม่มา 140 ซุปเปอร์ ซุปเปอร์อะไร ซุปเปอร์เอ็ม เอ็ก ซุปเปอร์เอ็ก พูดผิด ไม่ใช่ XM นะครับ X <laughs> ร้อยมา ร้อยมา <laughs> พ่อใหญ่ครับ แต่ว่าดีพ่อใหญ่กันครับ โอ้ แม่ใหญ่ไปไส โอ้ย ผมสิเมือบ้าน โอ้ ล้างเองเลยครับ ลูบๆ คลำๆ เองเลย <laughs> สวัสดีครับ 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 โอ้ย ฮะ
ฉีดให้อาหน่อยดิ
ฮะ โอ้ ลงทุน เถ้าแก่ลงทุนเองเลยครับพี่น้อง
โอ้ย ไปยังไงมายังไงนี่
ฮะ
ไปยังไงมายังไง
ลี้มา
เออ
<laughs> คันบ่มาก็บ่ได้ช็อตเด็ดจังซี่เด้ โอ้ เถ้าแก่แน่นอนแท้ว่ะ <laughs> นี่ครับ ได้ข่าวว่าไอ้เจ้าวาเลนไทน์เราไปอยู่ไสกับศรีเกษดิ
ศรีสะเกษครับ
อยู่อำเภอใด มื้อนั้นผมบ่ได้
ไพบึงบ่
ผมเบิ่งอยู่แต่ว่าอยู่ไพบึง
เออ
เอ้า อยู่ใกล้กันครับ ไอ้นี่เลย
ไหน
คันนั่นแหละ คันอยู่บ้านนั่นแหละ คันที่เขาไปซื้อน่ะ
บ่
เอ๊ะ อยู่ใกล้กันกับหมากไฟเลย หมากไฟอยู่บ้านพายุอ่ะ
แล้วพี่ไปยังไงมายังไงนี่ ไปไหนนี่
ผมจะกลับไปซ่อมรถเกี่ยว
นี่รถเกี่ยวบ่
ครับ
มารถอะไร
เอากระบะมา
มาแบบซุ่มๆ เงียบๆ เลยนะ
แอบมา ไม่งั้นไม่ได้ช็อตแล้วครับพี่น้อง
โอ้
ถ้าเฮามาแบบโทรมาบอกเพิ่นก่อน เฮาก็สิบ่ได้ช็อตนี่ เห็นบ่นี่ <laughs> อุ้ยพี่น้อง ถอดเสื้อลุยเลยครับเถ้าแก่ เสี่ยตินลุยเองครับ
นั่นเด็กกินข้าวยัง
ยังครับ บ่เป็นหยังพ่อใหญ่ มันเช้าอยู่
ผมก็ยังไม่กินพี่
เอ้าเหรอ
ใช่
มันเช้าอยู่นี่
ผมชโลมไว้ไง
นะ
ชโลมไว้
นี่ครับ น้องใหม่ทีมงานโทร 1 รถเก่าพี่ออดแม่นบ่นี่
แม่น เก่าพี่ออด
เป็นคันที่เฮาไปแล่นนำที่อยู่นาลาบ่ ซูเปอร์เอ็กซ์อะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
บ่แม่นเหรอ ที่ว่าเราไปตักคู่กับบักหนุ่มแหม
ฮะ
ที่เราไปตักคู่กับบักหนุ่มแหม
บ่ บ่ บ่
บ่แม่นติ
คันนี้คันก่อนอีก
โอ้ ก่อนอีก
ครับ ก่อน
แต่ก่อนเรามีสองคันคือกันเนาะ แต่ว่า
ครับ
แต่ว่าไอ้เราเอาอีกคันหนึ่งแม่นบ่มาตัก
คันนี้น่าจะขายไปแล้วตอนนั้นน่ะ
แม่นบ่
ครับ ขายไปร้อยเอ็ดแล้ว
โอ้ บัดนี้ซื้อกลับคืนมา
ครับ คนอยู่ร้อยเอ็ดเขาขายไง
เออ
เขาไปไม่ไหว
เออ ขายกลับคืนมาบุรีรัมย์คือเก่า
เขาลงขาย ผมก็เลยเห็น ผมก็เลยไปดู
อ๋อ ก็เลยไปเอามาแม่นบ่นี่
ออสก็เลยบอกว่ารถแก
เออ
ก็เลยพาแกไปเอา
โอ้ ที่พี่ออสพาไปเบิ่งมื้อนั้นติ
ครับ
นี่ครับ
ผมเคยขับไง
นะ
ผมเคยรู้ว่าเสี่ยออสแกเข้าศูนย์ประจำรถคันเนี้ย
อ๋อ ที่ว่าเคยไปลองกับไอ้ออสตอนนั้นไหม ใช่ไหม
ตอนไหน
ที่ว่าพากันไปลองรถที่บ้านเสี่ยออสอะ ก่อนที่จะซื้อมาร์คทีมา ใช่คันนี้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ป่ะ
คันนี้มันเคยทำงานอยู่นี่บ่อละเวียนี่
อ๋อ
ครับ มาขุดอ่างบ่อละเวีย
นี่ครับ รถ ส.ออสพัฒนานี่ส่วนมากแล้วมันจะมาตกอยู่โทหนึ่ง <laughs> มาอยู่โทหนึ่ง ตั้งแต่เจ้าสดใสอะเนาะ
เออ
สดใสก็จะมามาร์คทีบ่
นี่ล้างไม่เกลี้ยงเท่าไหร่หรอก ล้าง
อู้ แต่สภาพมันก็ยังสวยดิ ดูดิ มันไม่ได้ถลอกปอกเปิกอะไรเลยเนาะ เขาก็ไม่ได้ทำสีทำอะไรนี่ ใช่ไหม
ครับ
นี่ครับ ได้ถือโอกาสมาถ่ายคลิปที่บ้านโทหนึ่งด้วย ดูดิครับ เจ้าบ่อทองกับยันมาครับ มาแย่งที่คุณปู่แกสละที่ให้เรียบร้อยแล้ว คุณปู่ไปอยู่โคราช เอ้ย อยู่สระบุรีบ่
ครับ
คุณปู่ไปอยู่สระบุรีครับ
ลพบุรี
อยู่ลพบุรี
ใช่
โอ้โห อำเภออะไร
พี่เอาอันนั้นหน่อย เกียง เกียง
โอ้ อะ โอ้ นี่ชุดตัวเดินที่มันแตกนะบ่
ของไอ้ส้มลาย
อ๋อ นี่ของส้มลายบ่นี่
ครับ
อ๋อ นึกว่าของจานชู อู้มันใหญ่อันนี้เนาะไอ้ส้มลายก็ยังทำงานอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ นายให้งานทั้งปีครับ ก็ อาศัยบารมีเข้าไป เรา ได้งานจากเขาตลอด
ส้มลายมีเงินเดือนดิ
ส้มลายเงินเดือนใช่ไหม
ครับ
ส่วน สองคันนี้รอก่อน สองคันนี้รอเงินเดือนก่อนรอเขาเรียกว่ารอบรรจุ เป็นลูกจ้างชั่วคราวอยู่ <laughs> สอง โอ้ภายในยังสวยเนาะ แสดงว่าเขาเอาไปนี่เขาก็ไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่ได้นี่เนาะ เอาแล้ววิทยุมันไปไหนเนี่ยเครื่องเสียงนี่เหลือแต่ลำโพง เขาถอดออกอะ วิทยุเขาถอดออกบ่ โอ้ถ้าผมรู้ว่ามันไม่มีวิทยุผมเอามาให้แล้วนะเนี่ย วิทยุ อยู่กรุงเทพอะมีอยู่ มี ที่ผมรื้อออก
พี่มากับใคร
คนเดียว
ป้าไม่ได้มาด้วยเหรอ
มาสิ้นเดือนพร้อมรถดำ
โอ้
รถดำไม่ได้เอามา
รถดำทำสีมันเสร็จเหรอ
เสร็จแล้วผมทำแค่นั้น
แค่นั้นนะ
นี่ครับ ก็
เอ๊ะมันก็ม้วนได้อยู่นี่แหละ
สมาชิกใหม่ทีมงานโทรหนึ่งครับได้ข่าวเสียไปเอามาเมื่อคืนเมื่อวานบอก เมื่อวานเสียไปเอามาเมื่อวานครับอ๋อเอาไปจอดศูนย์เช็คก่อนใช่ไหมทีแรกอะ นี่
จอดเช็คศูนย์
จอดศูนย์เช็คกับจอดเช็คศูนย์ <laughs> จอดเช็คศูนย์ นี่ครับมีลูกมือยังดีนะยังมีลูกมืออยู่คนนึงเนี่ย งั้นแย่เลย
นั้นกลับบ้านบอก
เราไม่ค่อยได้กลับบ้านก็เลยกลับไปดูบ้านก่อนใช่ไหม
ไปทำบุญอะไร อุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่นะ
ไอ้นี่เหรอไอ้
วันศาสตร์นะ
วันไอ้นี่เหรออ๋อ ถ้าเป็นคนไทยก็ ถ้าเป็นคนอีสาน อีสานใน เขาเอิ้นว่าอีสานกลางอีสานเขาเอิ้นบุญข้าวสากเนาะ
เออ
ถ้าเป็น
บุญข้าวสากละ
ถ้าเป็นฝั่งอีสานใต้สุรินทร์บุรีรัมย์ก็สิเป็นแบบขนบธรรมเนียมแบบเขมรเนาะ
ครับ
เขาเจ้าเลี้ยงผีแม่นบ่เขาเอิ้นว่าเลี้ยงผี
นั่นแหละ เลี้ยงผีนั่นแหละ
เลี้ยงผี แต่ว่าเขาเจ้าจัดเขาเจ้าเลี้ยงใหญ่เด้เนาะอีสานใต้อ่ะบ่คืออีสานนี่ ถ้าเป็นทางขอนแก่นอุบลยังเขาเจ้าก็ให้กินแค่แบบยายๆๆๆไป นี่ครับเจ้ายักษ์เขียวก็อยู่นี่ โอ้โห ลุยงาน ถือว่าแบบ คุ้มค่า ตั้งแต่ซื้อมาถือว่าคุ้มค่ามากเลยคันนี้
งานสุดยอดเลย
โอ้โหแค่เอาง่ายๆว่าหนักไม่หนักเอาแค่บ้านละแนะนี่ก็สุดติ่งแล้ว <laughs> สุดติ่งแล้วครับนี่บ้านละแนะนี่ ไม่ใช่ว่าตักดินแห้งนะครับตักขี้เลน ตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้าย อู้ดินไอ้นี่มันกัดกระบะดีขนาดเลยไหมเสี่ย ไอ้ดินบ้านละแนะนะไหม เออกระบะทะลุกระบะสอดไปเลยไหม ของผมไหม
มันก็ธรรมดาดิน
มันเป็นดิน เออมันเป็นดินแบบคือจัง ดินขี้เป็ดนี่เนาะ คือจังดินแบบ มันเป็นดินสมองอะครับ แล้วก็มาลุยงานบ้านละหอก ดูในคลิปของพี่มิมครับ บ้านละหอก แท็กหลุดในน้ำเลยโอ้โห สุดๆเลย
บ้านละหอกหนักกว่าบ้านละแนะอีก
หนักหนักกว่าใช่ไหม ทั้งแท็กหลุดทั้ง
อันตราย
โอ้โห
ลงไปในน้ำอ่ะอู้
แล้วไอ้ตรงที่ว่าขุดฝังเลนกันน่ะนะ นี่ครับอยู่ๆชายบ้านนาโผล่มายังไงครับเนี่ยมาเลย
ไอ้
ตอนนี้เสี่ยตินได้คู่หูใหม่ครับ
คู่อะไรอีกแหละ
คู่หูเท่าแก่ตินครับ เพราะช่วงนี้นี่ตัวติดกันเหลือเกิน โอ้ต้องขอโทษขออภัยนะครับ พอดีกล้องมันเอียงเอียงหน่อยจับสายไฟให้น้องนนท์ นะครับผม
ไปด้วยกันตลอด
นี่ครับ
ช่วยล้างรถเขาก่อน
เออผลประโยชน์ร่วมไงเราก็ต้องช่วยกันดิ
เดี๋ยว
<laughs> นี่ครับ
พูดเล่น ตั้งแต่ได้แมคโครใหม่มาเนี่ยพูดเล่นไม่ได้เลย
ฮะ
พูดเล่นไม่ได้เลย
โอ้ยพูดเล่นไม่ได้เพราะต้องจริงจังเพราะว่าเงินมั้นไปแล้วต้องหาเข้าใหม่ดิ
โอ ตะคอกอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีงานมันหน้าฝนเราต้องเข้าใจ กว่าจะได้งานนี้เราต้องรอหน้า เก็บเกี่ยวเสร็จ
พูดเล่นนี่ตะคอกอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ดูสิเขาเอาปุยมาชนกันเนี่ย
การทำงานเราอย่าไป เล่นพี่เราต้องจริงจัง
จริงจัง
เออ
อย่าไปจริงจังมันเครียด จริงจังมันเครียด
นี่ครับ ก็พี่ชายครับแวะมา
มาไหม
ช่
ผ้าน่ะ นู่น
วยเสี่ยติน
นางขี้เมาอ่ะ
นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
เอาถ่ายฉันวะถ่าย ครับ ถ่ายฉันวะเอา ถ่ายก่อนบ่ ให้ผมได้คลิปหนึ่งก่อนบ่
เออ
งั้นเขาก็ดราม่าผมอีกมาอีกแล้ว
<laughs> เราอย่าไปกลัวเราอิ่มท้องทุกวันมาม่า